สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูจริอีกแล้วนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ครูจริจะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักมีการทดนะคะ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหามี 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นที่ 1 ขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา ขั้นที่ 2 ขั้นวางแผนแก้ปัญหาโดยการวาดรูปบาร์โมเดล ขั้นที่ 3 นะคะ ขั้นแก้ปัญหาโดยการแสดงวิธีทำนะคะ ขั้นที่ 4 ขั้นตรวจสอบคำตอบนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ ต้นกล้าเก็บส้มมาจากสวนรวม 75 เข่ง ส้มหนักเข่งละ 45 กิโลกรัม ต้นกล้าเก็บส้มทั้งหมดกี่กิโลกรัม การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 1 ขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ ต้นกล้าเก็บส้มจากสวนรวม 75 เข่ง ส้มหนักเข่งละ 45 กิโลกรัม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ต้นกล้าเก็บส้ม ทั้งหมดกี่กิโลกรัม การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 2 ขั้นวางแผนแก้ปัญหาโดยการวาดรูปบาร์โมเดล ครูแทนส้ม1เข่ง ด้วยรูปสี่เหลี่ยม1รูป ต้นกล้าเก็บส้มมาจากสวนรวม 75 เข่ง จะได้ดังรูปนะคะนักเรียน เราคงจะไม่ได้วาดรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด 75 รูปนะคะ ส้มหนักเข่งละ 45 กิโลกรัม ต้นกล้าเก็บส้มทั้งหมดกี่กิโลกรัม เราใช้วิธีใดในการหาคำตอบคะนักเรียน เรามาช่วยกันคิดสิคะ เราจะใช้วิธีใดคะ วิธีการคูณค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 3 ขั้นแก้ปัญหาโดยแสดงวิธีทำ มี2วิธีนะคะ วิธีทำวิธีที่ 1 ครูขอเป็นการคูณแบบแนวตั้งก่อนนะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อความให้ครบ ใส่เลขให้ตรงหลัก ต้นกล้าเก็บส้มมาจากสวนรวม 75 เข่ง ส้มหนักเข่งละ 45 กิโลกรัม นักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายคูณนะคะ มาดูวิธีการคิดกันนะคะ 75 คูณ 45 5 คูณ 5 ได้ 25 ใส่ 5 ทด 2 ต่อไป 5 คูณ 7 ได้ 35 บวกทดอีก 2 เป็น 37 นะคะ ใส่ 7 ที่หลัก 10 และใส่ 3 ที่หลักร้อย ต่อไปคูณ 4 ในหลัก 10 กับ 5 ในหลักหน่วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมใส่ 0 ที่หลักหน่วยก่อนนะคะ 4 คูณ 5 ได้ 20 ใส่ 0 ที่หลัก 10 และทด 2 ที่หลัก 10 นะคะ ต่อไปคูณหลัก 10 กับหลัก 10 นะคะ 4 คูณ 7 ได้ 28 บวกทดอีก 2 เป็น 30 ใส่ 0 ที่หลักร้อย และใส่ 3 ที่หลักพันนะคะ และนำผลคูณมาบวกกันนะคะ 5 บวก 0 ได้ 5 7 บวก 0 ได้ 7 3 บวก 0 ได้ 3 นะคะ ใส่ 3 ในหลักพันเพราะไม่มีตัวบวกนะคะ ดังนั้นต้นกล้าเก็บส้มทั้งหมด 3,375 กิโลกรัมนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 3 ขั้นแก้ปัญหาโดยแสดงวิธีทำมี 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 2 ใช้วิธีการคูณแบบแนวนอนนะคะ ต้นกล้าเก็บส้มมาจากสวนรวม 75 เข่ง ส้มหนักเข่งละ 45 กิโลกรัม ต้นกล้าเก็บส้มทั้งหมด เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ 75 คูณด้วย 45 เท่ากับ เด็กๆช่วยครูคิดสิคะ คำตอบคืออะไรคะ เท่าไหร่คะนักเรียน คำตอบคือ 3,375 กิโลกรัมถูกต้องค่ะ ดังนั้นต้นกล้าเก็บส้มทั้งหมด 3,375 กิโลกรัมนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 4 ขั้นตรวจสอบคำตอบ คำตอบคือ 3,375 กิโลกรัม ตรวจคำตอบ ผลลัพธ์หารด้วยตัวคูณเท่ากับตัวตั้ง ผลลัพธ์หารด้วยตัวคูณเท่ากับ 3,375 หารด้วย 45 เท่ากับ 75 ซึ่งเท่ากับตัวตั้งนะคะ ดังนั้นต้นกล้าเก็บส้มทั้งหมด 3,375 กิโลกรัม เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ พ่อค้าขายไอศครีม 48 แท่ง ราคาแท่งละ 32 บาท พ่อค้าขายไอศครีมได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 1 ขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ พ่อค้าขายไอศครีม 48 แท่ง ราคาแท่งละ 32 บาท สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ พ่อค้าขายไอศครีมได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 2 ขั้นวางแผนแก้ปัญหาโดยการวาดรูปบาร์โมเดล ครูแทนไอศครีม 1 แท่ง ด้วยรูปสี่เหลี่ยม 1 รูป พ่อค้าขายไอศครีม 48 แท่ง นักเรียนดูตามรูปนะคะ เราคงจะไม่ได้วาดรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด 48 รูปนะคะ ไอศครีมราคาแท่งละ 32 บาท พ่อค้าขายไอศครีมได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ เราใช้วิธีใดในการหาคำตอบคะนักเรียน เรามาช่วยกันคิดสิคะ ใช้วิธีใดคะนักเรียน เราใช้วิธีการคูณค่ะ ถูกต้องเก่งมากค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 3 ขั้นแก้ปัญหาโดยแสดงวิธีทำมี 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 ครูขอเป็นการคูณแบบแนวตั้งก่อนนะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อความให้ครบ ใส่ตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ พ่อค้าขายไอศครีม 48 แท่ง ราคาแท่งละ 32 บาท นักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายคูณนะคะ เรามาดูวิธีการคูณ 48 คูณด้วย 32 นะคะ 8 คูณ 2 ได้ 16 ใส่ 6 ทด 1 นะคะ ต่อไป 2 คูณ 4 ได้ 8 บวกทดอีก 1 เป็น 9 ใส่ 9 ที่หลัก 10 นะคะ ต่อไปคูณ 3 ในหลัก 10 กับ 8 ในหลักหน่วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมใส่ 0 ที่หลักหน่วยนะคะ 3 คูณ 8 ได้ 24 ใส่ 4 ที่หลัก 10 และทด 2 ที่หลัก 10 นะคะ ต่อไปคูณหลัก 10 กับหลัก 10 นะคะ 4 คูณ 3 ได้ 12 บวกทดอีก 2 เป็น 14 นะคะ ใส่ 4 ที่หลักร้อย และใส่ 1 ที่หลักพัน และนำผลคูณมาบวกกันนะคะ 6 บวก 0 ได้ 6 นะคะ 9 บวก 4 ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 4 บวกทดอีก 1 เป็น 5 นะคะ ใส่ 1 ในหลักพันเพราะไม่มีตัวบวกนะคะ ดังนั้น พ่อค้าขายไอศครีมได้เงินทั้งหมด 1,536 บาท นักเรียนอย่าลืมเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 3 ขั้นแก้ปัญหาโดยแสดงวิธีทำมี 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 2 ใช้วิธีการคูณแบบแนวนอนนะคะ พ่อค้าขายไอศครีม 48 แท่ง ราคาแท่งละ 32 บาท พ่อค้าขายไอศครีมได้เงินทั้งหมด เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ 48 คูณด้วย 32 เท่ากับ เด็กๆมาช่วยครูคิดสิคะ คำตอบคืออะไรคะ คำตอบเท่าไหร่คะนักเรียน คำตอบคือ 1,536 บาทค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ดังนั้น พ่อค้าขายไอศครีมได้เงินทั้งหมด 1,536 บาท นักเรียนอย่าลืมเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 4 ขั้นตรวจสอบคำตอบ คำตอบคือ 1,536 บาท ตรวจคำตอบ ผลลัพธ์หารด้วยตัวคูณเท่ากับตัวตั้ง ผลลัพธ์หารด้วยตัวคูณเท่ากับ 1,536 หารด้วย 32 เท่ากับ 48 นะคะ ซึ่งเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น พ่อค้าขายไอศครีมได้เงินทั้งหมด 1,536 บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้อง มาดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ จัดเก้าอี้ในห้องประชุม 25 แถว แถวละ 42 ตัว ห้องประชุมมีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 1 ขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ จัดเก้าอี้ในห้องประชุม 25 แถว แถวละ 42 ตัว สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ห้องประชุมมีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 2 ขั้นวางแผนแก้ปัญหาโดยการวาดรูปบาร์โมเดล ครูแทนเก้าอี้ในห้องประชุม 1 แถว ด้วยรูปสี่เหลี่ยม 1 รูป จัดเก้าอี้ในห้องประชุม 25 แถว จะได้ดังรูปนะคะ เราคงจะไม่ได้วาดรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด 25 รูปนะคะ มีเก้าอี้แถวละ 42 ตัว ห้องประชุมมีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว เราใช้วิธีใดในการหาคำตอบคะนักเรียน เรามาช่วยกันคิดสิคะ วิธีใดคะ เราใช้วิธีการคูณค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 3 ขั้นแก้ปัญหาโดยแสดงวิธีทำมี 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 ครูขอเป็นการคูณแบบแนวตั้งก่อนนะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อความให้ครบ ใส่เลขให้ตรงหลักนะคะ จัดเก้าอี้ในห้องประชุม 25 แถว แถวละ 42 ตัว นักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายคูณนะคะ มาดูวิธีการคิดนะคะ 25 คูณด้วย 42 5 คูณ 2 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ ต่อไป 2 คูณ 2 ได้ 4 บวกทดอีก 1 เป็น 5 ใส่ 5 ที่หลัก 10 นะคะ ต่อไปคูณ 4 ในหลัก 10 กับ 5 ในหลักหน่วย นักเรียนอย่าลืมใส่ 0 ในหลักหน่วยนะคะ 4 คูณ 5 ได้ 20 ใส่ 0 ที่หลัก 10 และทด 2 ที่หลัก 10 ต่อไปคูณหลัก 10 กับหลัก 10 นะคะ 4 คูณ 2 ได้ 8 บวกทดอีก 2 เป็น 10 นะคะ ใส่ 0 ที่หลักร้อย และใส่ 1 ที่หลักพัน และนำผลคูณมาบวกกัน 0 บวก 0 ได้ 0 5 บวก 0 ได้ 5 0 ไม่มีตัวบวกใส่ 0 นะคะ 1 ไม่มีตัวบวกใส่ 1 ในหลักพันนะคะ ดังนั้นห้องประชุมมีเก้าอี้ทั้งหมด 1,050 ตัวนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 3 ขั้นแก้ปัญหาโดยแสดงวิธีทำมี 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 2 ใช้วิธีการคูณแบบแนวนอน จัดเก้าอี้ในห้องประชุม 25 แถว แถวละ 42 ตัว ห้องประชุมมีเก้าอี้ทั้งหมด เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ 25 คูณด้วย 42 เท่ากับ เด็กๆมาช่วยครูคิดสิคะ จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ จะได้คำตอบเท่ากับ เท่าไหร่คะ 1,050 ตัวค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ดังนั้นห้องประชุมมีเก้าอี้ทั้งหมด 1,050 ตัวนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่ 4 ขั้นตรวจสอบคำตอบ คำตอบคือ 1,050 ตัว ตรวจคำตอบ ผลลัพธ์หารด้วยตัวคูณเท่ากับตัวตั้ง ผลลัพธ์หารด้วยตัวคูณเท่ากับ 1,050 หารด้วย 42 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 25 นะคะ ซึ่งเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น ห้องประชุมมีเก้าอี้ทั้งหมด 1,050 ตัว เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ สรุปนะคะ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหามี 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นที่ 1 ขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา ขั้นที่ 2 นะคะ ขั้นวางแผนแก้ปัญหาโดยการวาดรูปบาร์โมเดล ขั้นที่ 3 นะคะ ขั้นแก้ปัญหาโดยการแสดงวิธีทำ ขั้นที่ 4 นะคะ ขั้นตรวจสอบคำตอบ การบ้านวันนี้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์เล่ม 1 หน้า 197 นะคะสำหรับวันนี้ครูชลิสวัสดีค่ะ